เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ หน้าแสงฝ่าฝันจากศิษย์เก่าจากปฐมอโศกรุ่นที่ 7 ค่ะ
ครับผมเจียมครับศิษย์เก่าสันติครับรุ่น10ครับ
ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้ของพวกเราเนี่ยเป็นการรวมตัวของศิษย์เก่าทุกพุทธสถานเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นปฐมอโศก
สันติอโศก
ศรีสะอโศก
บ้านลาดครับ
ศรีมาอโศก
ศรีสะอโศกเอ้ยไปยัง
<laughs> นะคะ ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวศิษย์เก่าของพวกเรา
ครับ
ทุกพุทธสถานนะคะ ที่เราได้มารวมตัวกันเพื่อจะมาทำงานขับเคลื่อนในครั้งนี้ในงานคอนเสิร์ตบูชาพ่อครูให้เกิดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ใช่ ครับผมงานนี้เราได้รับมอบหมายนะครับ ให้มาจากผู้ใหญ่เนาะให้เราได้ทำหน้าที่ยิ่งใหญ่มากนะครับก็คือดูแลในเรื่องของ สถานที่รอบข้างของคอนเสิร์ตซึ่งแน่นอนครับงานไม่ได้น้อยๆเลยเนาะพี่เนาะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดูแลเรื่อง อาหารและดูแลเรื่องการต้อนรับและดูแลเรื่องตั๋วทุกอย่างเลยครับผม
หลายๆท่านมองว่าคือจริงๆงานนี้ค่ะเราขับเคลื่อนด้วยทีมผู้ทำงานเนาะ
ครับ
ถือว่างานศิษย์เก่าของพวกเราอะค่ะเป็นเรามาทำเป็นผู้รับใช้
ผู้รับใช้
หน้าที่ของพวกเราก็คือเรามาคอย support งานที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้นะคะซึ่งเรามองว่างานคอนเสิร์ต
อืมครับ
90 ปีบูชาพ่อครูรักรักพงษ์ในครั้งนี้ค่ะเป็นการรวมตัวของทุกส่วนของชาวอโศกของเรา
อืม ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของทุกพุทธสถานชุมชนบวรนะคะแล้วก็มาจนในส่วนของศิษย์เก่าเราก็ถือว่าเป็นอีกภาคส่วนหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าด้วยความที่งานใหญ่ก็คงต้องพึ่งแรงของทีมลูกหลานชาวอโศกนะคะรุ่นใหม่ของพวกเรา
อืม ครับ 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 อืม รุ่นใหม่ของเรา ซึ่งกำลังไฟแรงด้วย
แรงก็เยอะด้วยนะคะซึ่งการทำงานของพวกเราค่ะเราก็ได้เตรียมการงานกันมาเนี่ยเป็นปี
<laughs> ครับ เป็นปีใช่แล้ว
แล้วก็พูดคุยประชุมกันบ่อยมากเนาะ
ใช่ครับผมใช่เรามีการพูดคุยเรามีการประชุมแน่นอนครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าจะออกมาแต่ละชิ้นแต่ละงานว่าข้อสรุปจะเป็นยังไงหรืออะไรยังไงเรามีการพูดคุยกัน ทุกวันเลยนะครับบางวันก็ดึกดึกดื่นๆนะครับแล้วก็บางวันก็เราก็มีการทำงานด้วยความที่แต่ละคนเนี่ยมีเวลาน้อยเรามีการพูดคุยเรามีการเตรียมงานซึ่งแน่นอนว่าเราใช้เวลาที่เราสามารถสละเวลาได้นิดหน่อยเพื่อมาเชื่อมกันทำงานด้วยกันใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ต้องบอกนะคะว่างานนี้เนี่ยศิษย์เก่าเรารวมตัวกันเนี่ยมากี่ร้อยคน
ครับ ถ้าเป็นตัวเลขกลมๆก็จะบอกว่า300คนครับพี่นาฏใช่ครับ
โอ้โห 300 คนเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้โหหลายๆท่านก็จะเห็นนะคะว่าศิษย์เก่าของพวกเราเนี่ยอยู่ทุกตำแหน่งอยู่
ใช่ครับ
ทุกพื้นที่ของงานนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกๆท่านสามารถอบอุ่นใจได้เลยทันทีนะคะเพราะว่ามางานนี้เนี่ยไม่ว่าท่านจะมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการต้อนรับที่อบอุ่นก็จะเจอพวกเราเนี่ยค่ะศิษย์เก่าชาวลูกหลานชาวอโศกอยู่ทุกมุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารจุดต้อนรับจุด
ครับ อืม ใช่อยู่ทุกมุมเลย ใช่
backdrop หรือแม้กระทั่งในฮอลล์การแสดงใหญ่
ในหอใช่ครับ
นะคะ
และที่สำคัญในฮอนะครับไม่ระหว่างที่ท่านชมคอนเสิร์ตไปเนี่ยเราลูกหลานเนี่ยมีการคอยสอดส่องคอยดูแลนะครับว่า จะลุกไปตรงไหนตรงไหนไหมหรือ ขอความช่วยเหลืออะไรไหมเราคอย support ตลอดเวลาใช่ครับผม
โอ้โหฟังแล้วรู้สึกแบบอบอุ่นเนาะ
เนาะอยู่ข้าง
แล้วต้องบอกนะคะว่าวัตถุประสงค์ของพวกเราศิษย์เก่าทุกๆคนนะคะเรามองว่าไม่ว่าผู้ใหญ่จะมอบหมายงานอะไรมาเนี่ยเราคุยกันเลยเนาะว่า
ๆครับ อืมครับ ครับ
รับให้หมดรับมาก่อน
เราไปก่อน
แล้วก็มาบริหารงานกันเราจะทำงานนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ให้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ที่สุดนะคะด้วยแรงกายแล้วก็แรงใจของพวกเราลูกหลานชาวอโศกใน
ใช่ครับผม
ศิษย์เก่าสัมมาสิกขาทุกๆพุทธสถานที่ได้มาจับมือกันร่วมมือกันแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามันทำให้พวกเรารู้สึกเรามีความอบอุ่นเนาะ
ครับ อืมครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงเห็นบรรยากาศอย่างนี้ละ
แน่นอนครับเวลาที่เรามารวมตัวกันเนาะมัน บางทีบรรยากาศเก่าๆเดิมๆที่เราเคย อยู่สมัยตอนเด็กๆน้อยๆที่เราเคยผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งหลากหลายหรือเยอะแยะเนี่ย มันได้ย้อน วันวานเนาะที่เราเคยอบอุ่นด้วยกันแน่นอนแน่นอนครับบางทีเราห่างกันนานนานแต่พอเราเจอกันมันฟื้นเร็วมากครับผมครับ
ค่ะ งานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือของศิษย์เก่าเราทุกๆคนแล้วเรามาด้วยความรู้สึกเต็มใจนะคะแล้วก็อยากจะทำงานนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจที่
อืม ครับ
ได้มาพบปะพูดคุยกันนะคะแล้วมาทำงานร่วมกันก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
ที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่ใช่งานนี้งานสุดท้ายเราจะทำในทุกๆงาน
ครับ อืมเราเต็มที่กับทุกๆงานใช่ครับ
ของพ่อครู ใช่ค่ะของพ่อครูของหมู่กลุ่มชาวอโศกให้เกิดขึ้นตลอดไปนะคะท่านจะเห็นศิษย์เก่าพวกเราอยู่เรื่อยๆแน่นอนสัญญาไหมคะ
<chuckles> ครับสัญญาแน่นอนครับผม
สัญญาค่ะ
<chuckles>